โชว์เสื้อแก๊งเจ็บคอ คิดว่าหายสาบสูญไปแล้ว
นี่วันนี้ก็รวมตัวค่ะ
วันนี้รวมตัวมีมาลัยป่ะ มาลัยเจ็บคอไหม
ดี
ไม่เก๋พยักหน้า ไหนผู้ดีอังกฤษเป็นแบบไหน
ซื้อแล้วจะไปเมื่อไหร่
ไหนผู้ดีอังกฤษ
อังกฤษตางู
อันนี้อันนี้บอกอังกฤษตางู เสื้อเสื้ออันนี้สวยเหมือนผู้ดีอังกฤษ ส่วนแม่ แม่แม่แม่เก๋บอกอังกฤษตางู อ่าวันนี้แม่สุเราสวยอ่ะ
สวยเหรอคะ
สวย
ใส่เนี่ยค่ะ รู้ว่าวันลูกวันนี้เออใส่เมื่อวานนี้เลยเรียนแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปหาซื้อไม่เลยคริสต์มาส
หน่อย
เราไม่ได้ดู
ปีใหม่
แม่ดอยน่าจะใส่ไซส์
วันนี้มาในโทนสีแดง
แต่ว่า
สีสวย
แม่มาจากสมุทรสงครามเลยนะคะ
อ๋อวันนี้มาเอารถมาจอดนี่เหรอ
ไม่ได้ค่ะ
มายังไง
มารถตู้เลยค่ะ
อ๋อมารถตู้เพื่อมาขึ้นรถที่นี่
เช้า
แม่สู้เพื่อลูก
สวย
สู้เพื่อลูกนั่งรถตู้มาจากสมุทรสงคราม
ค่ะ
แล้วก็มาจอดถ้าไม่ได้จอดดิมาลงนี่เพื่อมาขึ้นรถไปดูไลอ้อนวันนี้ที่ วันนี้ไลอ้อนอยู่นนทบุรี
แล้วพรุ่งนี้ก็นั่งรถตู้กลับ
คือการเดินทางแต่ละคนเนาะ มากันยากๆอันนี้คือมาไกลกว่าฮายัตฮายัตมาจากนิมิตใหม่ใช่ไหมกว่าจะถึงอันนี้แม่มาจากสมุทรสงครามเออ เห็นไหมแล้วก็มานั่งรถรอที่นี่ พอไลอันเลยคุณแม่นี้มาจากปั๊มโรงคุณแม่นี้แบบมาวมินอนุสะพานใหม่
สะพานใหม่จ้า
สะพานใหม่สวย
แม่ตุ๊กสำโรง
สวยกว่าเพื่อนเลยเนี่ยวันนี้ ดูหน้าแม่ก่อน ใส่สีแดงแรงฤทธิ์ มีมีกัน action อีก วันนี้รอ รอไลอันเราจะไปที่วัดบางรักใหญ่ จังหวัดนนทบุรีอ้าวสองคนนั้นก็นั่งทำอะไรกัน ฮะแอบนินทาใครเนี่ย แอบนินทาใครเจ้าหัว
กำลังดูอะไรดีๆอยู่สามตัว
หาเลขหาเลขเด็ด
งานแล้วค่ะวัดบางรักใหญ่ งานปีใหม่ เดี๋ยวไปส่งแม่แม่ขาแข้งไม่ค่อยดี
เออเขาก็มีของให้เราซื้อกินนะ
เขามีงานเขาก็ต้องมีของขาย หาเวทีก่อน เวทีอยู่ที่ไหนนะ
มาทำไม ไม่รักก็มาทำไม
นู่น นู่นเวทีอยู่นู่น มีเก้าอี้แล้วค่ะแม่แม่เสื้อแดง จัดที่กันแล้วค่ะ
แม่ที่ไหนแม่แสดงที่
แม่พวกเราเนี่ยแหละมาถึงแล้วคันหนึ่งเราย่าออกมาก่อน
เสื้อแดง เลยเรียก
เข้าไม่ได้ตรงนี้เนาะ
ครับ
ถึงงานแล้วค่ะที่วัดบางใหญ่ ไลอันคู่กับคอนเสิร์ตตอนสุพรรณ โชว์ตอนนี้แม่แม่เราเตรียม จองเก้าอี้กันแล้วค่ะ เวทีแล้วค่ะ วันนี้ถ้าฝนตกมีหลังคานะคะ แต่แต่
ไม่ตก
แต่แม่แม่แต่แม่แม่ไม่เป็นไร แม่แม่บอกสู้สู้
ตายค่ะ
ที่งานนะคะ ตอนนี้แม่แม่เรามาเติมพลัง
เติมพลัง
อร่อยผัดไทย ตรงนี้ร่มมากเลยค่ะ แม่แม่นอกจากปากแดงแล้วก็ยังเสื้อแดงด้วย วันนี้แม่นัดเราวิ่งสี่คูณร้อยสบายเลยค่ะ
นัดเพิ่ง
กำลังจะ
ถอยไปแดง
กำลังจะสตาร์ทเริ่มต้นใหม่
เพิ่งหัดหัดเดินแล้วก็มาวันแรกงานไลอัน บอกคิดถึงไลอันมาก
คิดถึงน้องจะแย่อยู่แล้ว
อืมแม่ก็
แม่แม่ด้วย
แม่ไปผ่าเข่ามาสองข้าง
สองสองเดือนครึ่งได้แล้วมั้งตั้งแต่หายไปนะ
อ๋อผ่าผ่าแล้วเดินได้ปกติอย่างนี้เลยสองเดือน ตอนผ่าใหม่ๆเดินได้ไหม
ก็เดินแต่เดินในห้องทางไปห้องน้ำมาอยู่ในห้อง
เรียนออกกำลังกาย
ต้องต้องใช้ไม้ค้ำไหม
เขาให้ถือ walker แต่
ถือ
แต่ถ้าเราเผลอเราก็ไม่ถือ
อ๋อแม่ก็ผ่าผ่าเข่าสองข้างพร้อมกัน
ถ้าเรา walker
ผ่าเข่าสองข้างพร้อมกันแล้ว
สองข้างพร้อมกัน
หลังจากผ่าใช้เวลานานไหมถึงเดิน
สามวันเขาให้หัดเดินแล้ว
สามวันหัดเดินกลัวกลัวพังผืดเกาะเนาะ
ทำกายภาพไง
ทำกายภาพ แล้วตอนนี้แม่สองเดือนแม่เดินมาชมไลอันแล้ว แต่ไม่ห้ามห้ามใครชนใช่ไหม
คงจะมีคนชนมั่งแหละ
คนก็อาจจะไม่รู้แม่จะออกไปเต้นไหมเนี่ย
ทำไมไม่ขึ้นป้าย
อาจจะยืนโยกโยกอยู่หน่อย
ขึ้นไปข้างหลังได้ว่าขาไม่ดีผ่าใหม่ ขึ้นเลย
ทำทำแบบลบใช่ไหมเออเดี๋ยวเดี๋ยวแปะไว้บอกว่าเพิ่งผ่าเข่ามา
บอกว่าห้ามชนหัดขับ หัดเดิน
นี่เขาก็เดินตั้งเยอะแล้ว
ตอนนี้แม่
สองเดือนเขาก็ไปเดอะมอลล์
แม่ ไม่แม่แอลแล้วก็ผ่าข้างหนึ่งพอผ่าเสร็จเขาก็ไปเดินเดอะมอลล์แต่เขาผ่าข้างเดียวไงทีนี้ถ้าผ่าข้างเดียวข้างที่ผ่าก็เดินดีข้างที่ไม่ผ่าก็จะเดินเอียง ก็เลยเป๊ะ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 แม่นี่ก็บอกเอาสองข้างพร้อมกันเลย
ทีเดียวเลย
มันจะได้สมดุล
น้ำหนักมันลงเท้าพร้อมกันหมดเลย
แต่ปกติก็ผ่ากันสองข้างพร้อมกันอย่างนี้ไหม
ใช่หมอจะหมอจะส่วนมากหมอจะให้ผ่าผ่าพร้อมกันสองข้าง
อ๋อมันมีซอส
เพราะว่าอะไรอ่ะ แล้วก็หมอจะไม่ให้เราฉีดยาสลบส่วนมาก
แม่ผ่าโรงพยาบาลไหนผ่าโรงพยาบาล
ภูมิพลนี่แหละ
ภูมิพล
อ่า
ก่อนผ่ามีอาการยังไง ปวดเข่าเหรอ
ก็ปวดเข่าทีแรกก็ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บก่อน
อ๋อ มันก็แก๊ก่อน
ค่อยๆก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนานๆไปมันก็เสื่อมขึ้นทุกวันทุกวันแล้วมันก็ดันขาให้เราขาโก่ง
อ๋อ
เราก็ขาโก่งออกใช่ไหม
แล้วมันเดินปวด
มันอ่า เวลามันเดินมันก็ต้องแกว่งออกเพราะว่ามันโก่ง
เราเราต้องการผ่าเองหรือว่าหมอเป็นคนตัดสิน
เราเราต้องการผ่า
อ๋อ เราต้องการผ่า
หมอก็ตัดสินด้วยเพราะว่าเอ็กซเรย์
อ๋อหมอตัดสินด้วยคดีนี้
เอ็กซเรย์ทุกอย่างหมอบอกว่า
ผ่านการตรวจ
อ่าเสื่อมมาก
เข้าห้องผ่าได้
ขนาดหมอเคาะป๊อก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 ตอนที่ผ่ากับเราหูก็ได้ยินหมด หมอยังบอกเลยว่าเสื่อมมาก
เสื่อมมาก
อ่าก
กระกระดูกมีพุนไหม
มีก็มีบ้างที่พรุนอยู่ในเนี่ยแต่ว่ามัน มันก็เรื่องกระดูกพรุนก็ต่างหากนิดหน่อย
นิดหน่อย
อ่าแต่ว่าไอ้กระดูกเสื่อม
เวลาผ่าเข่านี่เขาก็ต้องเสริมเป็นเหมือนเหล็กใช่ไหมตรงข้อ
อ่าก็ก็เหมือนใส่ของใหม่ลงไปแทนเข่าเก่า
แต่ไม่ปวดแต่ว่ามีนิดหน่อยเวลา
ก็
เจ็บแผลไหม
ก็ช่วงเวลาเรางอเข่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีบ้างเพราะมันตึงเรายังไม่ได้กายบริหารขนาดที่ว่าเราจะไม่ตึงเลยแต่แต่ไม่ได้ปวดนะก็เรียกว่าตึงตึง
ดีดีกว่า
ทุกวันนี้แม่ไม่ได้ทานยาแก้ปวดแล้วหยุดหมดแล้ว
หยุดหมดเลย
ถ้าปวดนิดหน่อยก็ทนเอาเพราะว่าพาราเซตามอลถ้าไปทานกับยาแก้ปวดตัวนี้ มันจะไปทำร้ายตับ
อ๋อ ก็เลยไม่อยากทาน
เราหยุดได้ก็หยุด
อ๋อ ถ้าหายปวดแล้วก็ไม่ต้องทานเนาะ
ค่ะ
ข้อมูลนี่เอาไว้สำหรับผู้สูงวัยที่เจอปัญหาเดียวกันเนาะ
ใช่ถ้าถ้าถ้าว่ามันปวดสองข้างพร้อมกันให้ผ่าสองข้าง
อ่านี่แม่เขาแนะนำนะคะ ขอบคุณแม่นับ
ทีเดียวมันใช้เวลาเท่ากัน
แม่นับให้ความรู้
ค่ะ
มีมีแม่กำลังจะรอคิวผ่าอีกคนนึง แต่ว่าเขาบอกว่าไม่อยากไปผ่าเร็วเดี๋ยวไม่ได้ดูไลอัน เลื่อนหมอไปเรื่อยๆ แม่แมวมีปัญหาเรื่องเข่าไหมคะ
กระดูกเคลื่อน
ไม่มี
กระดูกดังกึกกักกึกกักอะไรก็ต้องไปแล้วนะ
แม่แมวยังแข็งแรงอยู่ยังออกไปเยี่ยวเยี่ยวได้อยู่
เฮ้ยเฮ้ยแขนยกไม่ขึ้นอยู่เนี่ย
แม่แมวแข็งแรงค่ะ
รู้สึกว่าขาโก่งเมื่อไหร่ก็ค่อยๆโก่งค่อยๆ
แกไหมกำลังจะกิน
ตารับปาก
อร่อย